วันนี้คือเราสอบกลางภาคซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้อ่านมา แต่เราต้องสวยไว้ก่อน ระหว่าง ถึงแม้เราจะสอบตกแต่เราก็ยังสวย
ขอแต่งหน้าก่อนนะแม่ เจ็ดโมงเอ้ยหกโมงห้าสิบแล้วแม่ไปประชาสัมพันธ์กันจ้า เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่สิบนาที
อันนี้ย้ายได้ไหมอะ
ย้ายได้ย้ายได้ อีไปก็ได้
ซานต้า
ไม่นะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ เข้าสู่รายการ พี ซี Radio รายการเสียงดัง รายการ เข้าสู่รายการ พี เอส ซี Radio รายการเสียงนำสายของโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พบกับดิฉัน นางสาววรนุช อ่างทรัพย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้าสู่ช่วงปลายปีแบบนี้ หลายคนคงได้หยุดพักทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา และวันสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ก็เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับการมองย้อนกลับไปยังตัวตนและที่มาโดยตรง นั่นก็คือวันแห่งรากเหง้าค่ะ ก่อนอื่นขอเชิญรับฟังบทเพลง ลมหนาว
พอต่อไปเพลงอะไร
นั่งให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ
เป็นวันที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้คนทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญของรากเหง้าทางวัฒนธรรม
คนแปลก อะไรหยุดคิดทบทวน
ใครท่องบทอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาไม่ว่าอะไรหรอก
บทผิดหรือเราผิด
ไม่หนูว่าพูดซ้ำเพราะว่าหนูดูผิด
ทุกคนคะเราเจอผีในห้องประชาสัมพันธ์
สีขาวสีเทา
เมื่อเรารู้จักรากเหง้าของตนเอง จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะเราจะเข้าใจว่าความเป็นตัวเราทุกวันนี้ เกิดจากการเรียนรู้และการถ่ายทอดจากคนรุ่นก่อนค่ะ
ใช่ใช่มีมีใครพูดเปียก โอเค ขออนุญาตเติมนะ
ไม่เติมค่ะแต่ง
แต่ renovate หน้าพื้นที่หน้าเราก็จะลงสีก่อน เป็นการลงพื้นที่ที่มี
และสามารถก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นคง พร้อมทั้งเปิดใจยอมรับความ
ในช่วงนี้ก็ถึงช่วงของ พี เอส ซี ของมาจัดไปแล้วนะคะ สำหรับบทเพลงแรกขอเชิญรับฟังบทเพลง Santa Doesn't Know You Like I Do
เออ เป็นวันนั้นเมื่อวันนั้นไปนั่นมา เบืองกา ไม่รู้
เออเนาะ
แฟนที่มหิดลนั่นแหละ
อย่าเกรงน้องอย่าเกรง
เขาก็แสดงว่าเราก็เต้น
คิดว่าน่าจะไม่มาแล้ว
เออก็สมมติแม่เราแบบเราก็เต้นเนาะแล้วก็มีคนบอกเราว่า เอาเราไปลงมาพูดว่า สุดท้าย พวกบิงมันก็มาเป็นไอดอลสวยๆกันหมดแล้ว
ตอนนี้เข้าแถวอยู่ซึ่ง
จะพูดจะพูดว่าช่วยงาน
รอคิวเปิด รอคิวเปิดเพลงชาติกับเพลงมาร์ชตอนเข้าแถว
เป็นจุดที่ลุ้นลุ้นลุ้นเหรอเป็นจุดที่ลุ้นระทึกที่สุดละ ในการทำประชาสัมพันธ์ มันค่อนข้างจะกดดันในช่วงนี้ โต วงโยจะ มาลงมาตีเพลงให้เรา แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่มันเป็นวันสอบเขาก็เลยน่าจะแบบให้เด็กได้พักผ่อนในการสอบหน่อย ก็เลย ไม่ลงแล้วก็ต้องเปิดเพลงเอา
ไปค่ะแม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
รุ่งนึกบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปทำหน้าที่ นักเรียนกันค่ะ
แม่ หายไปไหนอะ
C I G X C I G บวกกันแล้วค่อยไปบวกกับ X ลบ M ข้างใน ปิดเสียงได้นะ
ไปสอบกันจ้าแม่แม่
อะไรแล้วมันเสียประโยชน์อะไรแล้วมันทำให้แบบ ถ้าสมมติว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหม ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้เราก็จะนั้น
จบแล้วแม่วิชาแรก
น่าจะเรื่องเกี่ยวกับการแบบสินค้าฮาลาลที่เราไม่รู้เรื่อง
ซี ซี ไอ สองภาษากล้องหน้า
ไอ้เหี้ยบอกว่ากล้อง
กล้องหน้า
กล้องหน้า
สวัสดีค่ะ
ให้ดูเป็นเกย์เหรอ เฟรมลง ชี้เอ้ย
โอตาคุแบบโอตาคุของจริงอะ
แต่เป็นโอตาคุที่คิคุอโนเนะมาก
ไม่ใช่โอตาคุเหม็นเปรี้ยว
ชอบขายคู่จิ้น แต่ไม่ค่อยขายแบบพวกแบบ ดูมันดีกับอีค่ายเชนอะชอบขายแบบ แบบ ฉากอะฉากแบบ
มันทรมานนะแม่นั่งใกล้ห้องน้ำเนี่ยเพราะมันเหม็นไงล่ะ
บ๊ายบาย